สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนกับไปพี่น้องไปงานข้าวจี่ข้าวหลามครับ บ้านวังทานครับผม มามามวนมวนน้ำกันครับ
วันงานเทศบาลผ่านมา แค่ปีฟ้าฟ้าไม่น่าลืมกัน ในงานและดอกพระสา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน หากผิดทางจะรักมันเพียรม
ที่มีของคนให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้าและโบผูกผม
โอ้ สาวสาวแดนสีหน่อย โบนี่แดงสุโขทัย
ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยข้างโช น้องอายหน้าแดงดำกลมเมื่อสายตาคมที่จ้องมอง
จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่พอ สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าและลืมนักร้องดอกฟักทองไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวของโบผูกใจน้องเป็นโบราสีดำ
ลืมเข้ามาและสัญญาบอกว่าลืมเข้ามาและสัญญาบอกว่าเอาภาษาให้แล้วสิขอน้องแต่งงานเป็นมือสว่างขอแต่งแล้วเปิดเรื่องเล่าจนหมดทั้งหมดหูฟังแล้วเสียงยังแววและจิ้มหูน้องโยเสียงยังแววและจิ้มหูน้องจูว่าสิบอกให้หูแล้วว่าน้องจิตใจผูกรักไฟโบรักที่ดังและเป็นคนประจำเอาใส่ใจไปนั้น
คือมันนัดมาใช่มาและไม่เห็นหน้ามันว่าความฝันจะมองดูไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นที่หนุ่มเขามาติดพันแต่ว่าฉันไม่ทันชายตาว่าน้องหญิงที่จริงไม่ใช่นักหนาด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธาและจำคำมั่นสัญญากลับชีวานี้ยังจดจำ
มองดูโบผูกผมเป็นตรงโบสีชมพูแต่โบผูกใจหนู
ยังไง
ทำไมมันดำดำดำโอ้โหไม่มีทางแก่รักแท้ก็คงไม่จำเพื่อคือความมีคำคำสัญญายังหาไม่เจอ
คนเคยเจอละเมอหาว่าเวคนเคยเจอละเมอหาว่าเวโอ้สนีพยายามคิดหอดอายสิไปทายอยู่ใส่นั้นมาได้ไปรับมากินนะก็ได้ตกหม้อน้องงอนก็เพื่อน
จากเดือนเพื่อนไปเป็นปีสิ้นปีก็ไม่มีความหวังอักษรรักปากกาเช็ดหน้าก็ยังรูปหัวใจปากกาหัวใจคู่ดูช้ำทุกคืน
ของฝากจากเขาให้เราว่ารักคนใจ แต่ทำไม หัวเราไปเอาคนอื่น
สมน้ำหน้า
โมผูกผมพ่อจะน่าน้องขอส่งคืนเอาไปให้ยิบกันเองสำหรับน้องไม่ต้องมาสู้
รักคนความจับความ
เชื่อ
รักคนความจับคนทำโบรักที่ดังคำดังบนส่งคนคนหลักลอยเกรียงเสียงเราบนจะจำน้องนั่นคนตั้งสนใจ เขาลูกบอยหัวใจกลุ่ม หัวใจ กลุ่ม
เรื่องสลัดเราไปกันต่อเลยจ้าช่วงนี้จ้า เอาใจแม่แม่แม่บ้านแม่แม่เมียนะ งานดอกไม้เมืองเลยอะไรไม่เจอกันฝากสะพานรักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนและพี่ต้องจีบน้องต่างจังมองตากัน นั่งดูหมอลำ
หนาวหนาวถอดเสื้อหนาวไว้
หนาวหนาวขอเสหนาวไว้กัน คิดถึงพี่ทุกวันเมืองเลยพี่เคยเอาใจ
ดอกไม้
เห็นพี่มากับพันยาลุงติด
กระจุกกระจุก
น้องได้แต่ ไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ บอกพี่จะทักที่รักกลัวเมียน้อยน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงนอคนร้ายกว่าคนนอลิง
เสียงดังกันดัง
เฮ้ย
เสียงดังกันดังพาลพาปองมาพออีเดียเสสเกตวิ่งมาเขาเห็นเจ้าเห็นลมกันมาลมถึงที่มีเมียแค่เพื่อรักไม่ว่าเธอแค่เธอหัวใจของเธอคิดมั่งให้เพิ่มตัดเลยว่าสู้
เด้งนั่งเดินนั่งเดิน
งานดอกไม้เมืองเลยเห็นเขาจับแขวนเดินกับแฟนลายคู่
เฮ้ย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 
เขาเข้าชมเมียงูดูรถไต่ทาง น้ำตาพังลายร่วง
ขอบคุณสาววังวลีที่ยังมีชีวิตอยู่นะ
งานดอกไม้ปีนี
เฮ้ย้
เหงามากอยากได้กรีดมาควง
ได้ผัวมาผัว
เขาไม่รักไม่ห่วงมาจีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเมียเขามา
เฮ้ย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 
พี่กายไอ้เคยสิเสือพี่กายไอ้เคยสิเสือกับผ้าถุงปากนอกซ้ำตรงแทนจะพวกสี สวยดอกไม้พี่นายอยากเที่ยวงานซื้อลูกตาในน้องกินไรทางซื้อหมักมวยน้องกินไรด้วยซื้อกับมวยให้ไปตักน้ำเองแล้วใช้กระแพก็แค่น้องก็แค่น้อง เออนาย
แซ่บแซ่บแซ่บ ใครรู้ตัวว่าสวยที่สุดยกมือหน่อยครับ
มาครับพี่น้องเต้นระวงกันครับผมมัน้มวนครับผมมาครับเต้นระวงกันครับผม
เย คนนั้นคนนั้นที่ของแงมมายก
เต้นระวงแก่รอดครับพี่น้องมามาครับผม
ช่วงนี้เป็นรอบเหมาของ ดาบตำรวจสมบูรณ์พันสกุลนายกอบตทุ่งเสลี่ยมเหมามา
งานข้าวจีข้าวหลามครับบ้านเด่นดินหมีครับผม
หนึ่งพันรอบขอเสียงตบมือครับหนึ่งพันบาท
ขอบคุณ
ขอบคุณครับท่าน
งานข้าวจีข้าวหลามบ้านเด่นดินหมีครับมวนมวนครับพี่น้อง
ใน นายกสมบูรณ์พันสกุลและก็ของปลัดปเทศบาล
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม
หนึ่งร้อยรอบนะครับเหมามา
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ
กำนันพิชิต อะไรครับกำนัน
มวนมวนต่อครับพี่น้องมา
วิชาชัยนิธิเหมามาอีกห้าร้อยรอบขอเสียงตบมือครับท่านกำนันครับเชิญเลยครับฟังแม่พวงมะนาวและก็แม่คนเก๋สองผลงานเพลงกันช่วงนี้มอบความสุขทุกท่านได้สนุกสนานกับทีมงานของดาวเรือง
ไปจวดครับพี่น้องมวนมวนน้ำกันครับผม
พบกับทีมงานโต๊ะอาบอุ้มลุ่มแบนลงช่วยกันโอนเนื้อน้อยของเด้อแรงเด้อ
ไปมวนกันต่อครับตึ้ง กลับแล้วครับ
ตัวน้องเป็นสาวบ้านโยกไอริตา คิดถึงพี่จึงได้มา
คิดถึงพี่จึงได้มา
เพราะรักน้องยาจึงมาแต่ไกล โอ้ มาหนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร ตกน้ำข้ามดงคงไป
ตกน้ำข้ามดงพงไพร
มาสามใบหวังจะได้วิวาห์ พี่มันคนบ้านนอก นักร้องเป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเด่น จงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งที่ขอให้สวยเหมือนดารา โอ้ มาหนาวจะไม่เถิดสาวโอแม่แก้วสาริกา เรือนหอยังไม่มุงหลังคา
เรือนหอยังไม่มุงหลังคา
ขันหมากสมาวิวาให้สุข จะเอ จะเอ เจอคนงามเกมาจะเอกันบ่อยๆเฝ้าติดตามชมงามและเฝ้าคอย
เฝ้าติดตามชมงามยังเฝ้าคอย
รับรักพี่หน่อยเถิดน้องจะได้ไหม สวยจริงแม่ยอดหญิงก็สวยจังน้องงามโดดังจิตตะกรมาวาดไว้ ดังที่นอนเธอต้องมาจากใคร
ดังกินนอนหุ่นจรมาจากไพร
น้องงามสามใบบาดใจพี่เหลือเกิน น้องเดินดูกี่กายจะไม้ตาสาวเคยมองหน้า สบตาพี่ก็เกินเมื่อสบตายิ้มมามันแกล้งเมิน
เมื่อสบตายิ้มมาแล้วแกล้งเมิน
เหมือนดังชวนเชิญให้พี่นี้ตาไกล หัว
หัวอะไรหัวอะไร
หัว หัวหัวใจ
อาใจ
หัวใจเธอให้ใครไปหรือยังหลงเธอจนครั้ง ถ้ายังไม่มีใหม่ หากว่านางน้อง ยังไม่คู่ใคร
หากนางรำน้องยังไม่คู่ครา
ขอจงสามใบที่หมดลมใจไม่แก่หนาวรักกันเขาเมื่อกันเหมือนมันแก้วหวานมันคงแก้วทดลองที่หนุ่มสาวรวมผูกพันรักกันให้ยาวยา
มาครับพี่น้องเต้นรำวงกันครับมวนๆครับ
ว
รวมผูกพันรักกันให้ยาวยา
ผม
เหมือนเดือนเคียงดาวคู่ฟ้านภาไร
ว
จ้าเอ จ้าเอ เจอคนงามเกมาจ้าเอกันบ่อยๆเฝ้าติดตามชมงามและเฝ้าคอยเฝ้าติดตามชมงามและเฝ้าคอยรับรักพี่หน่อยเถิดน้องจะได้ไหม ผ่านไปครับช่วงนี้ก็เป็นรอบเหมาขอบคุณนะครับรอบเหมาที่
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีมีความสุขครับผม
ช่วยกันเหมามาของ